สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ผึ้ง108 Life ค่ะวันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวเหมือนเดิมค่ะวันนี้แม่ผึ้งก็พาเพื่อนๆมาทำแกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุดิบกันเลยเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ จานนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่แล้วก็เครื่องในนะคะเป็นไก่พันเนื้อนะคะ จานนี้เป็นเลือดไก่แม่ผึ้งได้ต้มลวก น้ำทิ้งไปแล้ว1 ครั้งนะคะ ส่วนนี้จะเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ3 ช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นนะคะ ใบมะกรูดค่ะ จานนี้เป็นใบโหระพานะจ๊ะ กะทิค่ะกะทิแม่ผึ้งใช้ ปริมาณ1 กล่อง250 มิลลิลิตรนะคะแล้วก็จะมี อีกครึ่งกล่องที่เหลือจากแม่ผึ้งทำของหวานเมื่อวานเนาะ ก็ใส่รวมกันเลยจ้ะก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงนะคะแม่ผึ้งได้แช่น้ำเกลือไว้เพื่อไม่ให้เขาดำเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะมีน้ำปลาผงชูรส น้ำตาลแล้วก็รสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือพวง และมะเขือเปราะไปพร้อมๆกันเลยจ้าเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ อันดับแรกเราจะใส่กะทิไปสัก2 ทัพพีนะคะ ให้กะทิเดือด ให้กะทิเขาเดือดแตกมันเดี๋ยวเราจะเอาพริกแกง ลงไปผัดให้หอมเนาะ กะทิเดือดแล้วเราเอาพริกแกงลงผัดเลยจ้า
พริกแกงผัดให้หอม ผัดให้เข้ากันกับน้ำกะทินะ
เติมน้ำกะทิลงไปผัดเรื่อยๆเลยค่ะ เติมให้หมดเลยจ้า
เดี๋ยวเราผัดพริกแกงเข้ากับน้ำกะทิแล้ว ปล่อยให้เขาเดือดก่อนนะ
พริกแกงกับน้ำกะทิเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ ใบมะกรูดเนาะ ขยำขยำนะคะ ให้คอหอมนะคะ ตามด้วยเลือดไก่เลยค่ะ ใส่มะเขือไปเลยจ้า
หอมมากเลย
เติมหางกะทินะคะ1ถ้วยเนาะ เติมน้ำปริมาณตามใจชอบเลยนะคะ อย่าเพิ่งคนเขาเนาะเดี๋ยวให้แกงเราเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน คนดูแกงกันค่ะ หอม แม่ผึ้งชอบเลือดจ้าชอบกินเลือดไก่ เลือดไก่เลือดหมู ชอบหมดเลย เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ก็ไม่ยากเนาะปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า ผงชูรส น้ำตาล รสดี ตามใจชอบเลยค่ะ แต่แกงเผ็ดเขาจะออกหวานนิดๆเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบ น้ำปลาค่ะ ระวังเค็มจ้า กินกับขนมจีนก็อร่อยจ้า ถ้าใส่หัวกระชายไปด้วยนี่ เป็นน้ำยาแกงไก่เลยนะ แต่แม่ผึ้งไม่ได้ใส่กระชายนะคะ วันนี้ พอดีแล้ว ถ้าเอาเข้มข้นขนาดนี้ก็ไม่ต้องเติมน้ำ แต่เติมน้ำก็จะจางอีกอะ สุดท้ายก็พริกแดงจ้า แดงนะคะ ดูมะเขือสุกยัง มะเขือสุกแล้ว สุดท้ายก็ใบโหระพา ใบโหระพา ก็ถือว่าเสร็จแกงเผ็ดของแม่ผึ้งนะวันนี้ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า ปิดไฟได้เลยค่ะ ปิดไฟเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกง เผ็ดของแม่ผึ้งนะจ๊ะ
แม่คะสวัสดีค่ะอู้แม่ทำอะไรเนี่ยหอมจัง
แกงเผ็ดค่ะ
ว้า
น้องบีมเลิกเรียนแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
น้องบีมมาจากเรียนพิเศษนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ
อู้
แกง เผ็ดไก่ของแม่ผึ้งก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาตักใส่จาน กันเลยค่ะ นี่นะ อู้ร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่ผึ้งชอบเลือดไก่นะคะ ชอบ จะเอามาทำกับข้าวอะไรก็อร่อยนะคะ เลือด แม่ผึ้งเปิดแฟลชแล้วนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เวลา 6:30เหมือนเดิมค่ะ เวลาแม่ผึ้งทำกับข้าว น่ารับประทานไหมคะ แกงเผ็ดของแม่ผึ้งวันนี้ กินกับขนมจีนก็อร่อยเด้อ กว่าจะทำคลิปได้แต่ละคลิปนี่คือ <laughs> ตั้งใจทุกคลิปนะคะแม่ผึ้งทำตั้งใจทุกคลิปนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมอย่างมีความสุขเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่ผึ้งด้วยนะคะแม่ผึ้ง108 Life จ้า แม่ผึ้งเข้าไปเยี่ยม บ้านเพื่อนๆช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยเนาะแม่ผึ้งทำงานด้วยนะคะทำงานผ้าเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆแกงเผ็ดของแม่ผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเหมือนข้างนี้เขาจะเอียงเนาะ <laughs> เกือบล้นจานเลย มารับประทานไหมคะ สีสันก็โอเคจ้า รสชาติก็ใช้ได้เลยค่ะ ตั้งใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ผึ้ง108 Life ด้วยนะคะแม่ผึ้งจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปจ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้โควิด-19 ก็ยังระบาดอยู่เหมือนเดิมเนาะ เพื่อนๆทางเมืองนอกนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้แม่ผึ้ง108 Life ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะชิมให้เพื่อนๆ ดูสักคำเนาะว่า อร่อยไหม อร่อย การันตีความอร่อยเพราะว่านักชิมชิมไปแล้วนะคะน้องบีมบอกว่าอร่อยยิ่งกว่าอะไรเลยแม่ แม่ก็ว่าอร่อยเหมือนกันค่ะ มากินข้าวกันค่ะ